วิธีเปลี่ยนพลังงานภายใน ดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต เราทุกคนต่างเคยสัมผัสกับความรู้สึกที่ว่า บางคนมีออร่า ดึงดูดผู้คนหรือสถานการณ์ดีๆ เข้ามาในชีวิตได้อย่างง่ายดาย ในขณะที่บางคนดูเหมือนจะดึงดูดแต่ปัญหาและความโชคร้ายเข้ามาหาอยู่เสมอ นี่ไม่ใช่เรื่องของโชคชะตาเพียงอย่างเดียว แต่เป็นเรื่องของพลังงานภายในที่เราเปล่งออกมาจากตัวตนของเรา พลังงานภายในคือคลื่นความถี่ที่เกิดจากความคิด ความรู้สึก ความเชื่อ และทัศนคติของเรา มันเป็นเหมือนแม่เหล็กที่ทำงานตามหลักการที่ว่า สิ่งคล้ายกันย่อมดึงดูดสิ่งคล้ายกัน หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ กฎแห่งแรงดึงดูด เพราะฉะนั้นการเรียนรู้ที่จะเปลี่ยนพลังงานภายใน ไม่ใช่เรื่องไสยศาสตร์ หรือเวทมนต์ แต่มันคือการฝึกฝนจิตใจให้มีสติ เลือกที่จะคิด รู้สึก และเชื่อในสิ่งที่จะส่งเสริมชีวิตของเราให้ดีขึ้น เมื่อเราเปลี่ยนพลังงานภายในได้ ชีวิตภายนอกของเราก็จะเริ่มเปลี่ยนไปในทิศทางที่เราปรารถนา พลังงานภายในทำงานอย่างไร ลองจินตนาการว่าตัวคุณเองเป็นเครื่องส่งสัญญาณวิทยุ เครื่องส่งนี้จะออกอากาศคลื่นความถี่ที่สอดคล้องกับสิ่งที่คุณกำลังคิด กำลังรู้สึก และกำลังเชื่อ เมื่อคุณส่งคลื่นความถี่บวกออกไป จักรวาลหรือพลังงานรอบตัวคุณ ก็จะตอบสนองโดยการส่งคลื่นความถี่ที่คล้ายกันกลับมาหาคุณ ในรูปแบบของเหตุการณ์ ผู้คนหรือโอกาสต่างๆ องค์ประกอบของพลังงานภายใน หนึ่ง ความคิด thoughts ทุกความคิดของเรามีพลังงาน ไม่ว่าจะเป็นความคิดเชิงบวก เช่น ความสุข ความรัก หรือความคิดเชิงลบ เช่น ความกลัว ความกังวล ความสงสัย ความคิดซ้ำๆ จะกลายเป็นความเชื่อ สอง ความรู้สึก หรืออารมณ์ feelings emotions อารมณ์คือตัวบ่งชี้ระดับพลังงานของเรา อารมณ์เชิงบวก เช่น ความสุข ความรัก ความตื่นเต้น มีคลื่นความถี่สูง ในขณะที่อารมณ์เชิงลบ เช่น ความโกรธ ความเศร้า ความกลัว มีคลื่นความถี่ต่ำ สาม ความเชื่อ beliefs ความเชื่อคือความคิดที่เรายอมรับว่าเป็นจริง ไม่ว่าจะเป็นความเชื่อที่เสริมสร้างศักยภาพ เช่น ฉันทำได้ ฉันคู่ควร หรือความเชื่อที่จำกัดศักยภาพ เช่น ฉันไม่ดีพอ ชีวิตมันยาก ความเชื่อเหล่านี้ขับเคลื่อนพฤติกรรมและการตอบสนองของเรา สัญญาณว่าพลังงานภายในของคุณอาจเป็นลบ ก่อนที่จะเปลี่ยนพลังงานภายใน คุณต้องตระหนักรู้ก่อนว่าพลังงานของคุณเป็นแบบไหน ลองสังเกตสัญญาณเหล่านี้ หนึ่ง รู้สึกเหนื่อยล้าทางอารมณ์อยู่เสมอ แม้จะพักผ่อนเพียงพอ แต่ก็ยังรู้สึกหมดแรง ไม่กระตือรือร้น สอง มองโลกในแง่ร้าย หรือคิดลบอย่างมาก มักจะมองเห็นแต่ปัญหา อุปสรรค หรือสิ่งที่ไม่ดีในทุกสถานการณ์ สาม หงุดหงิด โกรธ หรือวิตกกังวลง่าย อารมณ์แปรปรวน ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ สี่ ดึงดูดแต่ปัญหา หรือคนที่เป็นพิษเข้ามาในชีวิต สถานการณ์แย่ๆ เกิดขึ้นซ้ำๆ หรือพบเจอแต่คนที่ไม่ดี ห้า ไม่รู้สึกพอใจกับสิ่งที่มีอยู่เสมอ รู้สึกว่าขาดอะไรบางอย่างอยู่เสมอ ไม่มีความสุขกับปัจจุบัน หก บ่น หรือวิพากษ์วิจารณ์อยู่บ่อยครั้ง โฟกัสที่ข้อเสียของผู้อื่น หรือสถานการณ์ต่างๆ เจ็ด รู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอ หรือไม่คู่ควร ขาดความมั่นใจในตนเอง และคุณค่าในตัวเอง หากคุณมีสัญญาณเหล่านี้หลายข้อ ไม่ต้องกังวลนะคะ มันเป็นเพียงจุดเริ่มต้นที่คุณจะเริ่มเปลี่ยนแปลงได้ วิธีเปลี่ยนพลังงานภายในเพื่อดึงดูดสิ่งดีๆ การเปลี่ยนพลังงานภายในเป็นกระบวนการที่ต้องอาศัยความสม่ำเสมอและความตั้งใจ แต่ผลลัพธ์ที่ได้นั้นคุ้มค่าอย่างยิ่ง หนึ่ง เริ่มต้นด้วยการตระหนักรู้ awareness สังเกตความคิดและอารมณ์ ทุกครั้งที่ความคิดหรืออารมณ์เชิงลบผุดขึ้นมา ให้ตระหนักรู้ถึงมัน โดยไม่ตัดสินตัวเอง เพียงแค่สังเกตว่ามันเกิดขึ้น สอง จดบันทึกประจำวัน การเขียนบันทึกประจำวันเกี่ยวกับความคิดและอารมณ์ของคุณ จะช่วยให้คุณเห็นรูปแบบ และสาเหตุที่แท้จริงของพลังงานที่คุณเปล่งออกมา สาม เปลี่ยนความคิดเชิงลบให้เป็นเชิงบวก Shift your thoughts ท้าทายความคิดเชิงลบ เมื่อคุณจับได้ว่ากำลังคิดลบ ให้ถามตัวเองว่า ความคิดนี้เป็นจริงหรือไม่ มีวิธีอื่นที่จะมองสถานการณ์นี้ได้ไหม สอง ใช้การยืนยันเชิงบวก affirmations พูดประโยคที่เสริมสร้างพลังบวกซ้ำๆทุกวัน เช่น ฉันมีความสุข ฉันคู่ควรกับสิ่งดีๆ ฉันดึงดูดโอกาสเข้ามาในชีวิต เลือกประโยคที่คุณเชื่อและรู้สึกถึงพลังของมัน สาม ฝึกการมองโลกในแง่ดี พยายามมองหาสิ่งดีๆในทุกสถานการณ์ แม้ในความท้าทายก็ยังคงมีบทเรียนหรือโอกาสซ่อนอยู่
สาม ยกระดับความรู้สึกหรืออารมณ์ สำนึกรู้คุณในสิ่งที่คุณมีอยู่แล้วในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นสิ่งเล็กน้อยแค่ไหน การจดบันทึกความขอบคุณเป็นประจำทุกวันจะช่วยยกระดับความถี่ทางอารมณ์ของคุณได้อย่างมหาศาล ทำในสิ่งที่รักและทำให้มีความสุข ใช้เวลาทำกิจกรรมที่คุณหลงไหล ทำให้คุณรู้สึกตื่นเต้น และเติมเต็มพลังงานให้กับคุณ ฟังเพลงที่ยกระดับจิตใจ ดนตรีมีพลังในการเปลี่ยนแปลงอารมณ์ เลือกเพลงที่มีเนื้อหาและจังหวะที่ทำให้คุณรู้สึกมีพลังและมีความสุข หัวเราะและยิ้ม การหัวเราะและการยิ้มช่วยลดฮอร์โมนความเครียด และเพิ่มฮอร์โมนแห่งความสุข ลองดูหนังตลกหรือใช้เวลากับคนที่ทำให้คุณหัวเราะได้ ช่วยเหลือผู้อื่น การได้ช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน สร้างความรู้สึกเติมเต็มและความสุขอย่างแท้จริง สี่ ปรับเปลี่ยนความเชื่อที่จำกัด ระบุความเชื่อที่จำกัด อะไรคือความเชื่อที่คุณมีเกี่ยวกับตัวเอง ชีวิต หรือโลกที่ฉุดรั้งคุณไว้ เช่น ฉันไม่เก่งพอ เงินหายาก พิสูจน์ความเชื่อเหล่านั้น หาหลักฐานที่โต้แย้งความเชื่อเหล่านั้น หรือลองทำในสิ่งที่ตรงกันข้ามกับความเชื่อนั้นเพื่อพิสูจน์ให้ตัวเองเห็น สร้างความเชื่อใหม่ แทนที่ความเชื่อที่จำกัดด้วยความเชื่อที่เสริมสร้างพลัง เช่น ฉันมีความสามารถในการเรียนรู้และเติบโตได้ ฉันดึงดูดความอุดมสมบูรณ์เข้ามาในชีวิตของฉัน ห้า ดูแลสุขภาพกาย ออกกำลังกายสม่ำเสมอ การออกกำลังกายช่วยปลดปล่อยความเครียด เพิ่มพลังงาน และทำให้ร่างกายรู้สึกสดชื่น มีผลโดยตรงต่อพลังงานภายใน รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ อาหารที่เรากินมีผลต่อพลังงานในร่างกาย หลีกเลี่ยงอาหารแปรรูป น้ำตาล และคาเฟอีนที่มากเกินไป นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ การนอนไม่พอทำให้ร่างกายและจิตใจอ่อนล้า ซึ่งส่งผลให้พลังงานภายในต่ำลง หก จัดการสภาพแวดล้อมและผู้คนรอบข้าง จัดระเบียบพื้นที่ สภาพแวดล้อมที่เป็นระเบียบเรียบร้อย สะอาดตา และมีแสงสว่างเพียงพอ จะช่วยให้จิตใจสงบ และมีพลังบวก ล้อมรอบตัวเองด้วยพลังงานบวก ใช้เวลาอยู่กับคนที่คิดบวก สนับสนุนคุณ และทำให้คุณรู้สึกดีกับตัวเอง หลีกเลี่ยงคนที่เป็นพิษ หรือคนที่บั่นทอนพลังงานของคุณ บริโภคสื่ออย่างมีสติ จำกัดการเสพข่าวสารเชิงลบ หรือเนื้อหาที่สร้างความเครียด เลือกดู อ่าน หรือฟังแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์และสร้างแรงบันดาลใจ เจ็ด ฝึกการทำสมาธิและการเจริญสติ การทำสมาธิช่วยให้จิตใจสงบ ลดความคิดฟุ้งซ่าน และเพิ่มความสามารถในการตระหนักรู้ถึงพลังงานภายในของคุณ การฝึกสติช่วยให้คุณอยู่กับปัจจุบันขณะ ซึ่งเป็นแหล่งรวมของพลังงานเชิงบวก แปด แสดงความรักและเมตตา ไม่ว่าจะเป็นต่อตนเอง ผู้อื่น หรือสรรพสิ่ง การแสดงออกถึงความรักและความเมตตา เป็นพลังงานที่มีความถี่สูงที่สุด เมื่อคุณให้ความรัก คุณจะดึงดูดความรักกลับมา บทสรุป คุณคือผู้สร้างพลังงานของตัวเอง การเปลี่ยนแปลงพลังงานภายในเพื่อดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต ไม่ใช่เรื่องยากเกินความสามารถของใคร แต่ต้องอาศัยความเข้าใจ ความตั้งใจ และความสม่ำเสมอในการฝึกฝน มันคือการที่เรากลับมาเป็นผู้ควบคุมชีวิตของตัวเองอย่างแท้จริง ไม่ใช่ปล่อยให้สถานการณ์ภายนอกกำหนดว่าเราจะรู้สึกอย่างไร จงจำไว้ว่า คุณคือผู้สร้างพลังงานของตัวเอง ทุกความคิด ทุกความรู้สึก และทุกความเชื่อที่คุณมี ล้วนเป็นแม่เหล็กที่กำลังดึงดูดบางสิ่งบางอย่างเข้ามาในชีวิตของคุณอยู่ เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ ลองทำตามวิธีเหล่านี้ทีละเล็ก ทีละน้อย แล้วคุณจะพบว่าเมื่อพลังงานภายในของคุณเปลี่ยนไป โลกภายนอกของคุณก็จะเริ่มเปลี่ยนตาม สิ่งดีๆ ที่คุณปรารถนาจะเริ่มหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของคุณอย่างน่าอัศจรรย์ใจ คุณพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงพลังงานภายใน และดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตหรือยัง